สวัสดีครับ วันนี้ Chris จะมารีวิว Whey Protein จากพิมรี่พายนะครับ รสชาติ Choco Banana นะครับ คือ Chris เพิ่งจะได้อันนี้มานะครับ จากกล่องพิมรี่พายแล้วก็เขาก็แถมด้วย Auto Stirring Mug ด้วยนะครับ Auto Stirring Mug มาด้วยกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวทั้ง 2 อย่างเลยเพราะมาด้วยกันเนาะสิ่งแรกนะครับ ดีไซน์ก็ สวยดีนะครับ ก็เห็นได้เลยช็อกโกแลต banana ก็ตอบโจทย์มากเลย แล้วก็โลโก้ Pimrypie Whey Protein ก็รู้เลยว่ามันเป็น Protein เสริมนะครับ แล้วก็สำหรับ Auto Stirring Mug นะครับ Auto Stirring Mug ก็มาแบบนี้นะครับ มาแบบนี้ แล้วก็สิ่งเดียวที่ต้องเพิ่มใส่เข้าไปก็คือถ่านแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบต Triple A นะครับ ที่ต้องใส่เข้าไป2ถ่านนะครับ แล้วก็ ต้องใส่2ถ่านเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดได้นะครับ มันก็จะซีลแบบนี้ก็แปลว่าถ้าล้างหรืออะไรแบบนั้นน้ำก็ไม่ได้เข้ามาแล้วครับ แล้วก็ปิดได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่น้ำแล้วก็ Protein เข้าไปก่อนนะครับ สิ่งแรกนะครับ Chris ก็จะเปิดกล่องอันนี้นะครับ เปิดกล่องนะครับ เปิดกล่องก็จะได้ซองมา 14 ซองแบบนี้นะครับ ซองสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ ได้ 14 ซองสำหรับ 1 ซองเขาเขียนว่าต้องใส่น้ำ 200 มิลลิลิตรเข้าไป ก็แค่กะเอานะครับว่า 200 มิลลิลิตรประมาณเท่าไหร่ ถ้าใส่มากกว่า ก็ไม่น่าจะเป็นไรนะ มันแค่เป็นคำแนะนำเนาะว่าใส่ 200 มิลลิลิตร เดี๋ยวเราใส่มากกว่าครึ่งนึง น่าจะมากกว่า 200 มิลลิลิตรแล้วนะครับ ใครทำแบบนี้บ้างเพราะว่าต้องการให้แบบทุกหยดทุก แม้แต่เล็กนิดหน่อยต้องการให้มันเข้าไปอยู่ในถุงก็เลยต้องเขย่าแบบนี้ก่อน เปิดเลยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ในแก้ว อ๋อ ก็เห็นได้เลย มันก็จะเป็นผง หน้าตาเหมือนผงโกโก้เลยนะครับ ใส่เข้าไปน่าจะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ปิดฝา ปิดฝาปิดทุกอย่างนะ โอเค เปิดอันนี้ปิด แล้วก็กด ปุ่มนะครับ โอ้ ก็เห็นได้เลย ว่า ผสมได้ดี <laughs> เสียงก็ไม่ค่อยดังนะครับ เสียงที่เราได้ยินก็น่าจะเป็นแค่แบบลมที่ยังอยู่ข้างในนี้ แล้วก็เราต้องปิดฝาด้วยนะครับ ถ้าไม่ปิดฝามันน่าจะแบบพุ่งออกมาทั้งหมด นี่ผสมดีแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มั่นใจก็ผสมต่อนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้น่าจะผสม นานพอแล้วนะครับ ก็ผสมตามที่ อยากจะทำนะครับ โอเค ตอนนี้ชิมครั้งแรกนะครับ รสชาติหวานๆนะครับ ได้กลิ่นกล้วยนะครับแล้วก็ได้กลิ่นโกโก้ด้วยนะครับที่กินอันนี้นะครับ ก็อร่อยดีนะกินได้ง่ายดีโอเคตอนนี้เราคุยกันนะครับข้างในซองมีอะไรนะครับเขาบอกว่ามี Whey Protein Isolate Whey Protein Isolate ก็เป็น Protein นะครับก็เป็นส่วนใหญ่อยู่ในกล่องนี้นะครับก็ดีแล้วนะครับเพราะว่าเรากิน Protein เสริมเพื่อที่จะได้ Protein ในร่างกายเนาะก็ Protein isolate ส่วนใหญ่ที่ Chris ได้ยินมา Whey Protein isolate คนจะกินกันหลังจากเขาออกกำลังกายเสร็จนะครับแต่ว่ากินเมื่อไหร่ก็ได้ขอให้ได้ Protein อยู่ในร่างกายเนาะแล้วก็อะไรนะ xylo oligosaccharide ไม่รู้ว่าสำเนียงยังไงเนาะมี 3,000 มิลลิกรัมซึ่งมันก็เป็นแบบน้ำตาลเสริมแล้วก็มีอินูลิน 90% อินูลินก็เป็นเหมือนไฟเบอร์นะครับอันนี้เป็น 3 อย่างหลักที่แบบมีมากที่สุดนะครับ เป็นแบบหลักพันมิลลิกรัมนะครับแล้วก็สิ่งอื่นก็ที่มีก็เป็น L-phenylalanine มี broccoli powder มี leucine carnitine isolate citrus ตอนนี้ Chris ก็จะมาสรุปนะครับว่าทำไมซื้ออันนี้เราก็ทำไม Chris คิดว่ามันโอเคนะครับคือตอน1ซองนะครับถ้าตามราคา590 บาทสำหรับทั้งกล่องนะครับก็จะเป็น1ซองประมาณที่40 บาทนิดๆนะครับตอน1ซอง ก็นับว่าเป็นเหมือน1มื้อได้เนาะที่เราซื้อไป ซึ่ง Chris ซื้อไปเพราะว่าต้องการเป็น Protein เสริมทำไมต้องการ Protein เสริม มันดีสำหรับคนที่จะเริ่มออกกำลังกายนะครับแต่ว่าไม่ใช่แค่สำหรับคนที่จะเริ่มออกกำลังกายด้วยนะครับมันสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้กินข้าวพอนะครับอันนี้เป็นแบบของเสริมนะครับเสริมสำหรับร่างกายของกินนะครับเพราะว่า Protein ที่จริงส่วนใหญ่คนก็น่าจะได้ผ่านเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็บางวันเราก็ไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์เนาะแล้วก็ Protein เป็นอะไรที่ร่างกายต้องการเพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อหรือว่าเก็บกล้ามเนื้อไว้นะครับเพราะว่าเราก็เป็นร่างกายนะร่างกายก็ต้อง regenerate ต้อง active ตลอดเวลาแล้วก็ถ้าเราไม่ได้กินของพอนะครับสิ่งที่ร่างกายจะทำก็คือว่า กล้ามเนื้อแล้วก็อะไรทั้งหมดนี้ ก็จะค่อยๆลดลงไปนะครับถ้าเราไม่กินพอนะครับแล้วก็เพราะว่าช่วงนี้เราแค่อยู่แบบ work from home เนาะแค่อยู่ในห้อง เราแทบจะไม่ค่อยกินแบบดีนะครับถ้าพูดตรงๆเราก็ไม่ได้กินอาหารที่ เหมาะสมสำหรับร่างกายก็เลยเราต้องซื้อของเสริมมาให้แบบกล้ามเนื้อของร่างกายไม่ได้ลดลงไปเรื่อยๆนะครับก็เลยซื้ออันนี้มาเผื่อนะครับเผื่อเฉยๆนะครับรสชาตินะครับก็โอเคนะครับก็เป็นน้ำตาลเสริมนะครับก็แปลว่ามันก็ หวานๆดีกินง่ายนะครับมีกลิ่น Choco ช็อกโกแลตนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีกลิ่น banana ก็กลิ่นกล้วยนะกลิ่นกล้วยถ้าคนไม่ชอบกลิ่นกล้วยก็เนาะตามชื่อ Choco Banana ถ้าไม่ชอบกลิ่นกล้วยก็ไม่ควรจะซื้อนะครับ แต่ว่าถ้ารวมๆกันนะครับก็เป็นของเสริมที่ Chris คิดว่านะครับตาม first impression แล้วก็ความชิมนะครับ มันดีมากเลยนะครับสำหรับคนที่ขาด Protein นะครับ ถ้า Chris จะมี Product อื่นนะครับ เดี๋ยว Chris ก็จะมารีวิวนะครับ ก็จบคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe วิดีโอนี้ เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย subscribe.